สามารถดูได้จากคู่มือ เพราะว่าแต่ละ แต่ละพืชไม่เหมือนกันเนาะ โดยเฉพาะตัวเนี้ยถ้าเป็นที่เกี่ยวกับเราที่อยากให้ใช้ก็คือ ถ้าเป็นข้าว สามารถ ใช้ ในน้ำตอนที่เราแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ จะทำให้รากเจริญเติบโตได้ดี
จะเห่อก่อน
แล้วก็ถ้าเป็นมะม่วงหิมพานต์เนาะ จะฉีดพ่นทางใบหรือถ้าไม่สะดวกก็คือ
ก็เอาหัวเชี่ยว
ราดรอบทรงพุ่มก็ได้นะคะ ก็จุลินทรีย์ตัวนี้
อันนี้นี่มันเอาไปนอกแช่ตู้เย็นได้
ชอบอาบแดดนะคะ เวลาเราทำเสร็จนะคะ เราก็จะมีวิธีการทำก็คือ ไข่ไก่หนึ่งฟองเป็นการขยายเชื้อเนาะ อันนี้เป็นเชื้อหัวเชื้อเขาเรียกหัวเชื้อนะคะ การทำหัวเชื้อต้อง ทาทิ้งไว้เนี่ยยี่สิบเอ็ดวัน แต่ถ้าเราจะเอาไปใช้ปกติทิ้งไว้แค่สิบสี่วันก็จะแดงแล้วเนาะ ทิ้งไว้ตรงไหนคะ
ตากแด
ตากแดดตากแดดเนาะเขาชอบอาบแดดนะคะเขาไม่ชอบอยู่ในร่มเนาะ
ด
สงสัยเป็นจุลินทรีย์แถวต่างประเทศเนาะชอบอาบแดดนะคะ ถ้าแดดยิ่งดีเท่าไหร่แดงเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าบริ อากาศอึมครึมมันก็จะหม่นๆหน่อยนะคะ อ่า เรามาดูวิธีทำเลยนะคะ ก็คือไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ มันก็ชอบผงนัวเหมือนเฮาแน่นอนเออเราจะใส่ผงนัวนะคะ
ผงนัว
บางสูตรใส่น้ำปลาร้านะคะ
ไม่ทำสักอย่างตัว
ใส่น้ำปลาร้าใส่กะปิอะไรก็ได้หมด
บ้านมันทำใส่ประจำอ่ะ
น้ำปลาร้า แล้วก็เปลือก เปลือกไข่มีอะไรคะ
โปรตีน
ถูกต้องนะคะ
แคลเซียม
ใส่เข้าไ
เตรียมไปด้วย
ใส่เข้าไป
ป
ถ้าเรา เอาให้มันละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้สลายเร็วๆ
ใส่โคกป่นไหม
ได้ก็ได้ค่ะ เปียกนะก่อนเนี่ยน่ะ
เอาไปตากแห้งยิ่งดีเลยก็
ตากแห้งแล้วก็ไปทำปุ๋ยอย่างเด็ด
เออ เอามาป่น
อันผงนัวนะคะ
พอ
ป่นแล้วก็
อ่า
ใส่เกลือใส่ชูรส
ช้อน
สดเลย
คนคนคนแล้วก็ไปโรยต้นไม้
ช้อนแกง วันนี้ก็กินน้ำทั้งวันนะคะ
สดเหมือนลุงเลยนะ
ถ้าใครกิน
มันลุงนั่นไหนก็จะว่านางพญาเหรอ
อันอย่ากินนะคะอันนั้นอาจารย์เซลเอ้ยไม่ใช่
ตำส้มเลยจะไม่ใส่ขนาดนี้เลย
เพื่อนเขาเซลหรืออาจารย์เซลไม่รู้
กินจริงๆ
กินเลยอ่ะกินกินอย่างนี้เลยอ่ะเห็นกับตาเลยอ่ะ
เอาเลย
แกง
นางพญา
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
ใครไปหลอกแกไม่รู้
ก็ไม่เป็นไรมีประโยชน์ดี
แกเข้าใจมันรสชาติอย่างนั้นนะแค่ใครลวกก็แหละ
ผงนัว ผงนัวใส่อะไรใส่ส้มตำก็เป็นช้อนละ
ใครพี่ชื่อพี่ธวัชชัย
ครับ
มาไหมโกสุม เมื่อกี้ก็คนถ่ายรูป <laughs> พี่เมื่อกี้เป็นอ่าพรีเซนเตอร์ไปนะคะ อ่า เราก็ คนให้มันเข้ากันนะคะ
ผงชูรสยังบ่ละลายเตี่ย
ใช่ ผงนัวยังอยู่ตั้งล่างอยู่เนี่ย
ไข่ไข่กับผงชูรส
เดี๋ยวมันบ่ลำอ่า
แล้วมีอย่างอีกเอ็มร้อย
อันนั้นคือสูตรเสริมเนาะมันเปลือง
ใส่ในเป็นมันเขย่าใน อันนี้สองอย่างผมบอก
ถือกล้องขนาดนั้น
เจ้า
จะลองอยากให้ดอกดอกไม้เหี่ยวๆอยากให้ดอกไม้ออกดอกเอาผงชูรสไปใส่ดู
จริงๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
มา
ขา
ได้แน่นอน
เต็มปิ๊
เอ นี่
ออก
ไอ้แกนมัน
กูด้วนนะกูคนทำ
อ๋อ
อ๋อเอาของนี้ในแล้วเนาะ
ดูผงชูรสยังเต็มอยู่เลยเสียดาย
จะได้ผงนัวใช่ไหม
ที่
เขาเอาของไอ
จะได้มีอย่างก่อ้ซื้อมา
อ่า แล้วเราก็จะผสม
ผู้ใหญ่ลุงไปเจ้า
หัวเชื้อเข้าไป
วางไว้ไหนลูก
บ่ได้บ่ทันได้เขา
จะได้ ผมง้อผมตัวผม
ไข่บุแบ่งให้หน่อยหนึ่ง
หลักผมแม่บ้านเนาะ
แต่ผู้ด้วน
อ่า
เข้าครัวไปเลย
ทำเนาะ
แต่ว่าก่อนจะทำนี่ต้องฆ่าเชื้อก่อนก่อนค่ะ ฆ่าเชื้อสักแบนหนึ่งก่อน
อ่าใส่แอลกอฮอล์
อ๋อ
อ่า เอาฆ่าเชื้อที่มือที่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อพูดแล้วเนี่ยทำไตคงไตโคเนาะจะได้แบบมีเชื้ออีกเนี่ย
ถ้าเชื่อในห้องก่อน
อ่า
ฆ่าเชื้อในร่างกาย
อ่า ถ้าไม่หมดเติมน้ำไปหน่อย แต่ว่าต้องเป็นน้ำที่ไม่มีคลอรีนนะคะ
สะอาด
เพราะว่าคลอรีนมันจะไปกินจุลินทรีย์แล้วตายเบิร์ดเด้อ
เป็นน้ำฝนได้นะครับ
น้ำฝนน้ำบ้านเฮาได้หมดแล้วเพราะว่าบ่มีคลอรีนเนาะ
รอน้ำฝนเนี่ยได้ อ่า
อยากได้คลอรีนไปทำกรุงเทพ
ถ้าใครอยากหนักไปเติมน้ำ แต่ถ้าใครไม่อยากหนักไปเติมน้ำที่บ้านนะคะ ขยับขยับ เราจะเติมน้ำให้มีช่องว่าง หนึ่งข้อมือเนาะ ให้มันมีอากาศหายใจ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีแก๊สนะคะ แล้วก็ ข้อมือหนึ่งเราอะประมาณเนี้ยตอนเนี้ยนะคะ
ก็พอดีก็ขอบมัน
ข้อข้อหนึ่งเนาะ
อ๋อ
อ่า เสร็จแล้วเราก็จะไม่ปิดแน่นนะคะ
ใส่ไว้ให้แล้ว
เพราะว่า
เดี๋ยวมันระเบิด
แล้ว
มันจะมีแก๊ส อ่า ใช่ มันจะระเบิดเนาะ ก็คือสองสองสามวันเนี้ยเราก็มาหมุนหน่อยนึงอย่างนี้เนาะ
โอ้เป็นกะทิกะฮุกก็ใส่ให้เต็ม
ก็เขาบอกว่า
ไม่ต้องแน่นมากเลยค่ะพอพอนี้เนาะ
ว่าไข่ยากนักเติมน้ำไข่บ่ยากนักไปเติมบ้าน
แล้วก็ ตากไว้แดดเนี่ย ถ้าสิบสี่วันทำอะไรคะ ไปใช้ได้เลย แต่ถ้าอยากจะเอาตัว มาทำแบบเนี้ย เป็นหัวเชื้ออย่างเงี้ย ต้องทิ้งไว้ ยี่สิบเอ็ดวันส่วนอัตราการใช้อย่างละเอียดไปดูที่คู่มือนะคะ
ยี่สิบเอ็ดวัน
อันนี้เราก็ อยู่ได้หลายเดือนเลยค่ะ ถ้าเราตากแดดเนาะ
เป็นปีเหรอ
แต่สมรรถนะมันก็เขาเรียกว่าถ้าเรา
ถึงปีนะ
ทิ้งไว้นานเกินโดยที่เราไม่ใช้อ่ะ มันก็จะมีตายบ้างอะไรบ้างเนาะ
แม่นของกำนันตั้ง
หน้าบ้านอันนี้อันนี้อัน
แต่ถ้า
ที่ตาย
นี้กี่ลิตรเนี่ย
เราไป ขยันขยายเชื้อหน่อยเนี่ยมันก็จะแข็งแรงเพราะว่ามันมีอาหารแต่ถ้าอย่างเงี้ยทิ้งไว้อย่างเดียวอ่ะ
ประมาณห้าลิตร ห้าลิตรไข่ใบเดียว ไข่ใบเดียว
มือนั่นนะ
หมดแล้วอาหารอ่ะก็
ผงชูรสช้อนหนึ่ง
อย่าไปปีลูก
จะแบบต้องทำตัวนิ่งๆอ่ะห้ามขยับเงี้ยกินมาก
ตัวเอาไปขวดหนึ่งคือกู
เขาเขาต้องบอก
ไม่ได้อย่างเงี้ย
ด้วน
สัดส่วนเขาไม่บอกสัดส่วนไง
แต่ว่าถ้าเรา
การไปมัก
ขยายใหม่อะค่ะ ก็ยังมีอาหารให้กินใหม่อย่างเงี้ย
เป็นไง
ก็จะโตเร็วนะคะ
ที่ทำมือในเซกะ อันอันนี้มันกี่ลิตรประมาณกี่ลิตร
ห้าลิตรค่ะ
ห้าลิตรใช้ไข่แค่ฟองเดียว
ใช่ค่ะ
ชูรสหนึ่งช้อน
เจ้า
สามารถทำได้ห้าลิตร
อ่าห้าลิตรเนาะ
โอเค
แล้วก็หัวเชื้อหั่นเกลือแก้วนี่
แต่ถ้าแต่ถ้าเราขยายเอง เราอยากให้มันแดงเร็วๆ เราก็ใส่สักสองแก้วก็ได้ <laughs> วันนี้มันมีขวดเดียว
แม่นแต่เนาะ แม่น
<laughs> โอเค อันนี้ของพี่
อืม
ขออนุญาตเนาะ ถือวิสาสะทำให้เองไปแล้วนะคะ
อืม
ช่วยเพื่อนก็ได้นะคะพี่ อ่ะ คราวนี้
ไปเลือกเอาชื่อแล้วเหรอ
หนู เขียนชื่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วเชิญเลือกเลยค่ะ
นุ่น ไปเลือกเอาขวดเราทำมัน
เชิญเรียกเอา
แล้วก็มารับอุปกรณ์นะคะทำเลย